ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน
อ้าว ตั้งใจตรวจน้ำรับพร เช้าของวันเสาร์ที่ 23 เดือนธันวาคม
ตัวด้านขวา
อีก 5 มื้อ 6 มื้อ ทอดผ้าป่าเด้อ ให้นกพงศกร เสียงวิหค ผ้าป่ากองละ 120 บาท ซอยกันเด้อ ตั้งใจตรวจน้ำรับพร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ปะฏิสังขา โยนิโส ปิณฑะปาตัง ปะฏิเสวามิ ทวายะ นะ มัทธายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา ยาปนายะ วิหิงสุปะระติยา พรหมจริยานุคคหายะ อิติ ปุราณัญจะ เวทะนัง ปะฏิหังขามิ นะวัญจะ เวทะนัง นะ อุปาเทสามิ ยาตรา จะ เม ภะวิสสะติ อะนะวัชชะตา จะ ผาสุวิหาโร จาติ
ตัวหนังสือจะต่างกัน ของทางร้าน ร้านตัวนี้คือรูปนี้ครับ จะ ตัวหนังสือจะเรียบเรียบ ชัดเจนนะครับ
Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. อ้าว อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง ไปหาขุดอีปูมาอ่อมแหน่เด้อ หนาวปานนี้ เอาอีปูกินกับจี่ข้าวซะแล้ว หนาวปานนี้ อ้าว อย่าลืมล่ะ วันที่ 29 เสียงวิหค นกพงศกร ทอดผ้าป่าสามัคคีโครงการ น้องอิ่มท้อง เราอิ่มบุญ อิ่มม่วน เต้นหน้าฮ้านตั๊ว ผ้าป่ากองละ 120 บาท